การทำบุญทำกุศล เชื่อมั่น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เชื่อมั่นจริงๆ เห็นบ่ คนตายก็ได้ เอาพระไปสวดมนต์ เอาพระไปเป็นสักขีพยานให้คนตาย อันนี้มาจากไหน มาจากพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธองค์ทั้งนั้นล่ะ ที่ว่าไปกับโลก ถ้าเชื่อมั่น โลกอันนี้มีศาสดาคือพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งอาศัยกำจัดภัยได้จริง ถ้าใครเชื่อมั่นบำเพ็ญ กำจัดความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง มาคิดถึงพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธองค์เนี่ย รู้แจ้งแทงตลอด รู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะ เราขนาดสอนนะ ท่องจำก็ยังไม่อยากจำนะ อันนี้ควรน้อมเข้ามาดูเจ้าของ สิ่งที่เกิดขึ้น นี่พระพุทธองค์ทรงรู้แจ้งแทงตลอด รู้อะไร รู้หมดทุกอย่าง รู้ดีรู้ชั่ว แต่คุณงามความดี แต่ในสังขารแม่นหมด สังขารไม่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นทุกข์ เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา เป็นอนัตตา ถ้าว่าไม่ใช่อนัตตาก็สิ่งนั้นอย่าเป็นอย่างนั้นเลย สิ่งนี้อย่าเป็นอย่างนี้เลยนะ ลองคิดดูดิ พุทธองค์ทรงประกาศ ตัวตนของเรานี้ก็ไม่ใช่ตัวของเราสักอย่าง ถ้าว่าใช่ตัวของเราก็สิ่งนั้นอย่าเป็นอย่างนั้น สิ่งนี้อย่าเป็นอย่างนี้ ประกาศศีลทุกข้อทุกบท ท่านก็ชี้แจงแสดงธรรมไว้หมดทุกอย่าง ผู้มีศีลก็ย่อมมีปัญญารอบรู้ รู้ทุกข์ รู้โทษ รู้ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์นะ รู้บาป รู้บุญ รู้คุณ รู้อันนั้น รู้หมดทุกอย่าง ถ้าผู้มีศีลมีธรรม มีความกตัญญู ไม่ฉะนั้น ท่านว่า พรหมวิหารสี่ อยู่ด้วยกัน คนมีพรหมวิหารสี่ เป็นยังไง มีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตา มีอุเบกขา คำว่าอุเบกขานั้นคืออะไร ไม่ได้ยินดียินร้ายกับเขา อุเบกขาไปตามกรรมของเขา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน เรื่องของกรรมของใครของมัน นะ เป็นเครื่องอยู่ของผู้ใหญ่ มีเมตตากรุณามุทิตา มีพรหมวิหาร เป็นเครื่องอยู่โดยการรวมสัตว์กับโลก ทำยังไง สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกัน เนี่ย แปลกันชัดเจนอยู่ดังนั้น ทำจิตทำใจให้ผ่องใส จึงไม่มีเวร มีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตา จึงไม่มีเวรแก่กัน เนี่ย นี่ก่อแต่กรรมแต่เวรกัน มันไม่เป็นสัมมาทิฏฐิ มันเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นสัมมาทิฏฐิพูดอะไรก็ พูดอะไรก็เป็นว่าก็ไม่ผิดศีลธรรม พูดเพราะ พูดอะไรก็พูดเพราะ ไม่ใช่พูดเพื่อเบียดเบียนตนและผู้อื่น เพื่อกระแทกแดกดันกัน อันนี้มันพูดไม่เพราะ พูดกระแทกแดกดันกัน ผู้มีเมตตา มีกรุณา มุทิตา พูดสิ่งที่ควรพูด พูดสิ่งที่ควรพูด นะ ท่านชี้แจงไว้หมดทุกข้อทุกแขนงทุกบททุกวาท ทุกลมหายใจเข้าออก ท่านก็บอก ตายในความแก่ แก่ทุกลมหายใจเข้าออก ลมไม่เข้าก็ตาย ลมออกแล้วไม่เข้าก็ตาย ลมเข้าแล้วไม่ออกก็ตาย ก็จะว่า อายะระยะธัมมาสังขารา สังขารทั้งหลาย เป็นอย่างนั้นจริงๆ จะฝืนธรรมชาติ ให้มีความสำนึกระลึกถึงอยู่ร่วมสุขร่วมทุกข์ด้วยกัน สัพเพสัตตา สัตตาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกัน เนี่ย เป็นอย่างว่า โหตุสัพพังสุมังคลัง ให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เนี่ย มันผิดเมื่อไรล่ะ อันนี้มีความสำนึกระลึกว่ามีสติสัมปชัญญะควรปฏิบัติอย่างไร ควรทำอย่างไร ควรบำเพ็ญอย่างไร เนี่ย อยู่แผ่นดินเดียวกัน นอนแผ่นดินเดียวกัน กินข้าวแผ่นดินเดียวกัน ความแก่ด้วยกัน ความเจ็บด้วยกันทั้งนั้น คิดถึงดูสิ ทุกสิ่งทุกอย่างออกจากพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธองค์ทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้น บุคคลใดมีศาสนา บุคคลนั้นจะมีธรรม บุคคลใดไม่มีศาสนา อย่าว่าบุคคลนั้นจะว่ามีธรรม มันดองด้วยโทราคะโทสะโมหะ ทำให้มีธรรม เนี่ย มานอนวัดบ่มื้อนี้ แม่ทุ่ม
นอนอยู่ค่ะ
โอ้ ตอนนั้นว่า โอ้ย ตายใช้ทิมหัน ตอนนั้นว่าตายใช้ทิมหัน โอ้